อะไรพละนี่
มีอะไรพระเชียงใหม่
นี่ชมรม หมากรุกไทยอาวุโสดวลกันกับ
เพราะว่าที่ตอนอยู่เรียนชายชกมวยจับคู่กับชก
วิไลพละนะฮะ
เออภาค ภาคด้วย ภาคหน่อยภาคหน่อย
อ่ามาดูกันครับว่า
อ่ะใครจะอยู่ใครจะไป
ใคร ใครจะอยู่ใครจะไป
ตอนสอง
ถูกต้อง
หมาหมาลุกไว้แล้ว
ตอน จับคู่ชกมวย
เหลือว่าไง เหลือว่าไง อ่า
อ๋อ
เก่งไม่กลัวกลัวช้าเก่งไม่กลัวกลัวช้า
เออ กลัวช้าแล้วก็กลัวกลัวจับแล้วไม่เดินกลัวสองอย่าง
อ่า กลัวสองอย่าง
เออ กลัวอยู่สองอย่าง
อ่าอ่า โอ้โห ผ่านไปห้านาทีครับ ยังไม่ขยับเลย โอ้มาแล้วครับวิไลพละ
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ใช่
วิไลพละเดินแล้วฮะ
เลยพระเริ่มเดิน
เดินแล้วฮะ ทางนี้ว่าไงครับ
ทางนี้กำลังจดจ้องอยู่
จดจ้องอยู่ อ่า เก่งไม่กลัวกลัวช้าครับ
ด้วย
เก่งไม่กลัวกลัวช้าครับ เรือไป เรือไปเรือว่าไงมา
เรือไปเรือกดเรือกดเอาไว้ เรือกดมันไว้
นี่ฮะ เวทีหมากรุกนอกจากมีแผงพระแล้วนะฮะรถขมอ่ะโอ้โห ตายแล้วตายตายตายแล้วบรรยากาศเป็นแบบนี้ฮะ
ผมลองวิ่งดู เอ้าถ้าแล้วขึ้นแม่ลงแม่แรงดูจะตรวจเช็คดูแล้ว
บริการซ่อมรถนอกสถานที่ฮะช่างหน่อยครับ
มาเปลี่ยน ยี่ห้อมาโลมาด้วย
ช่างหน่อยครับ
โลหนึบ
นี่เขาเป็นช่างประจำของรถขมกาแฟปลัดเลยครับ ใครมีอะไรก็
ปากกระทะมันไปไหน
ใช้เลยฮะ ใช้บริการ
ไม่ได้
เดี๋ยว
ผมขับแล้วมันปลิวหาย